ที่หล่อมุดน้ำ มานั่งลง เล่นอะไรอยากเล่นอะไร ตรงนี้มันมีน้ำอ่ะ
น้องทีม
เดี๋ยวอ่ะไหนลองนั่งโชว์ดินั่งโชว์น้ำพุดินั่งลง
ไปแล้ว
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาเร็วหนึ่งสองสาม น่ากระโดดเลย นี่ว่ายไปหาหมอมี เต่ามาครับหมอมี
โอ้ย
เต่าน้อยมาครับผมเอาอุ้งอุ้งหน่อยอุ้งอุ้ง
ตัวอะไรเนี่ยน่ารักจังเลยองหน่อย
อุ้งอุ้งครับ
อย่ากระโดด
โอ้โห
โอ้โหเอางี้เลยเหรอ
เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ มาหนึ่งสองสาม ว้าว สุดยอด นี่ว่ายไปหาหมอมี เต่ามาครับหมอมี
โอ้ย
เต่าน้อยมาครับผมเอาอุ้งอุ้งหน่อยอุ้งอุ้ง
ตัวอะไรเนี่ยน่ารักจังเลยองหน่อย
อุ้งอุ้งครับ
อย่ากระโดด
โอ้โห
โอ้โหเอางี้เลยเหรอ
เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ มาหนึ่งสองสาม ว้าว สุดยอด